ลุยครับ patch วันนี้ ห้า ธันวา patch วันพ่อ
เติมที่ฮันช็อปเลย
ถูกกว่าชัวร์
เติมที่ฮันช็อปเด้
เติมไวด้วย
เติมที่ฮันช็อปเลย
ทักไลน์เลย
เติมที่ฮันช็อปเลย
Let's go to her shop. Let's go to her shop. Let's go to her shop.
ไม่ว่าจะ Marvel Snap Free Fire Valo R O
ออฟตัดรุ่นใหม่ Ophtus รุ่นใหม่รุ่นนี้ Spitfire ถอดปากกอบได้
ไม่ใช่น็อต ไม่ใช่น็อต
ขาแว่นบางเบา
ทับไม่หัก ตบไม่แตก
ใส่ โอ ซี ซี วาย ลดร้อยหนึ่งใส่ โอ ซี ซี วาย ลดร้อยหนึ่งรุ่นใหม่นี้ฮา Exalted Stainless Steel
หลักๆที่จะมาใน patch นี้ฟีเจอร์ใหม่ตัวจัด deck นะครับ จัด deck ใหม่ได้ง่ายขึ้น ก็คือตอนนี้เนี่ยคุณสามารถเลือกการ์ดมาหนึ่งใบแล้วกดให้เกมจัด deck อัตโนมัติให้กับคุณได้นะครับ นี่คือฟีเจอร์ที่เขาเคยเกริ่นมาไว้แล้วก่อนหน้านี้ สมมติคุณอยากเล่น Wasp คุณก็กดให้เกมสร้าง deck ให้กับ Wasp ได้เลย ก็จะออกมาเป็น deck นี้ เฮ้ยเฮ้ยแล้วแล้วมันฉลาดใช้ได้นะ ฉลาดใช้ได้อะไหนไหนไหนลองลองอีกสักใบดิไหนลอง Bucky Barnes สร้าง deck ให้กับฉัน นี่เป็น deck ทำลาย เอ้า นี่นี่คือ deck ทำลาย tier หนึ่งนะเว้ย เมื่อกี้ นี่นี่คือ deck ทำลาย tier หนึ่งที่คนทั่วไปคนเล่นกันเลยนะเว้ย เอ้า คือมันก็ฉลาดใช้ได้นะ มันก็ไม่ได้มั่วนะ ไหนดูดูใบนี้สิ ดูใบนี้สิเกม ป๊าบเขาให้ อ่า เป็นมาเธอร์ซูนะครับ โอเค เกม เกมเล็งเห็นแล้วว่าเอามาเธอร์ไปเล่นกับซูดีที่สุดนะครับ ไอ deck deck ที่มันจัดออกมาก็ไม่แย่ ก็ถือเป็นตัวช่วยสำหรับคนที่เออคิด deck ไม่ออก ไม่อยากจัด deck เอง ไม่อยากเปิด Twitter ก็ให้เกมมันคิดให้ซะเลย ถือถือว่าไม่แย่นะครับ เพิ่มคุณภาพชีวิตให้กับผู้เล่น เดี๋ยวไว้ในอนาคตอาจจะมีคอนเทนต์เล่น deck ที่เกมคิดให้ประมาณนั้น อ่าแล้วก็ฟีเจอร์ถัดไปอัลบั้มครับ อัลบั้มนี้เขาก็เกริ่นมาไว้แล้วก่อนหน้านี้ ก็เป็นการสะสม variant เซตต่างๆ เพื่อรับรางวัลพิเศษ ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในเกมเรียบร้อยกดดูตรงนี้ได้เลยอัลบั้มอ่าที่เพิ่มมาอันแรกคือเอ้ยสามอันแรกอ่ะคืออัลบั้ม Venom อัลบั้ม Jim Lee X-Men แล้วก็อัลบั้ม Dan Hipp นะครับ ซึ่งถ้าคุณสะสมต้องต้องเปิดหน้าไหนดี เปิดหน้านี้เนาะ เนี่ยถ้าคุณสะสมของรางวัลในอัลบั้มต้องพูดอะไรถ้าคุณสะสมการ์ดในอัลบั้มอ่ะ ได้ถึงจำนวนที่มันกำหนด คุณก็สามารถแลกรับ variant ได้ แลกรับของรางวัลต่างๆ ได้เอางี้แล้วกันเนี่ยอย่างของผมเซต Dan Hipp ผมมี สิบเอ็ดทับสิบสอง ใบ ก็คือผมได้รางวัลแทบจะทุกอย่างแล้ว ยกเว้นอันสุดท้ายได้รูปโปรไฟล์คอสโม ได้เครดิต สองพัน ว้าว ว้าวเครดิต สองพันโอเค รางวัลไม่แย่นะ รางวัลไม่แย่นะ แล้วก็ได้ variant คอสโมแดนฮิป อ่าฮะน้องน่ารัก ซึ่งผมก็ต้องเก็บให้ครบ สิบสอง ปลดล็อก emote Cosmo ขาดคอใบเดียวนะครับ คอนี่เหมือนจะเพิ่งเข้านะ ผมเลยยังไม่มี อ่า ต่อไปก็ emote emote ใหม่ อันนี้ก็สะสม emote ผ่านอัลบั้ม จะมี emote ใหม่ๆเข้ามาในเกม ซึ่งณตอนนี้ก็เหมือนจะต้องปลดล็อกผ่านอัลบั้มอย่างเดียวนะ emote Cosmo emote Magneto emote Venom ประมาณนั้น อ่า ต่อไปคือ variant ลึกลับเด่นครับ ก็คือเวลามันมีอัลบั้มใหม่เข้ามา เขาจะมีของใหม่เข้ามาขายนะครับ ก็คือไอ้ variant ลึกลับพรีเมียมตรงนี้เนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็น variant ลึกลับเด่นนะครับ ก็คือเวลาคุณกดเนี่ย คุณจะได้ variant ในในอัลบั้มที่มันออกใหม่ใช่ไหมจะเพิ่มโอกาส อ๋อ จะเพิ่มโอกาสเฉยๆ ก็คือเหมือนเหมือนกาชาอัปเดต ก็คือเวลาอัลบั้มใหม่เข้า เวลาคุณกดสุ่ม variant ตรงนี้ ก็มีโอกาสสูงมากที่คุณจะได้ variant ที่มันอยู่ในอัลบั้มประมาณนั้นก็สำหรับสายสะสม ผมก็คงไม่ซื้อหรอกนะ อ่ะถัดไป เราสามารถ setting emote ใน deck ได้แล้วอ่ะนี่ setting emote ใน deck ได้ครับก็คือ คือสามอันนี้จะโผล่มาให้เราใช้เหรอ มันมันจะอารมณ์แบบไหนวะ ก็คือสมมุติถ้าเราใส่ ถ้าเรามี emote เยอะๆในเกมอ่ะ ตอนเรากด emote ไอตัวช่อง emote มันจะเลื่อนไปเรื่อยๆใช่ไหมมันจะเลื่อนไปเรื่อยๆตาม emote ที่เรามี ไอสามอันที่เราตั้งไว้ตรงนี้ก็คืออันที่มันจะโผล่มาก่อนเสมอ อันแรก โอเค ก็ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ เพราะว่า emote เราก็ยังมีเท่าเดิมนะครับ ยังไม่ได้ปลดล็อก ต่อไปจะเป็นกรอบ Avatar Spotlight ครับ Avatar Spotlight จะมีกรอบ Avatar ใหม่โดยเฉพาะ ซึ่งจะมีผลกับ Avatar Spotlight ที่เคยได้รับก่อนหน้านี้ด้วย อ่ะ Avatar Spotlight ก็คือพวก Avatar อู้โอ้ shit อ่ามันมันคืออวตารที่จะได้จากการเปิด Variant Spotlight ในกล่อง Spotlight ครับ ก็คือจะเป็นกรอบพิเศษ นอกเหนือจากกรอบ Infinity แล้วตอนนี้จะมีกรอบ Spotlight ด้วย ก็คือเพิ่ม value เพิ่ม value ให้กับไอ้พวกพวกนี้นะ พวก Variant พวกนี้ใช่ไหมให้มันน่าเปิดมากขึ้นนะครับ นอกเหนือจาก Variant ที่สุดเท่สุด cool limited แบบระดับหนึ่งแล้ว คุณก็ยังได้กรอบที่มันหล่อเท่หล่อ cool แบบที่คนอื่นไม่มีต่างหากนะฮะ เพิ่ม value เพิ่มคุณค่านะครับ ต่อไปคือเลือกรายการโปรดให้ deck ใหม่อัตโนมัติ เมื่อคุณจัด deck ใหม่ระบบจะเลือก cosmetic อวตารหลังการ์ดฉายาจากรายการโปรดอ่ะ ก็ไม่มีอะไรก็เวลาเรากดรายการโปรดไว้ เราจัด deck มันก็จะตั้งเป็นรายการโปรดตามที่เราตั้ง อัปเดตต่อไปคืออัปเดตเสียงครับ ต่อไปนี้การ์ดเหล่านี้จะมีบทพูดใหม่ Hela Ultron Apocalypse Infinaut Onslaught แล้วก็ Anim Solar จะมีเสียงพูดตอนที่เราลงมัน แล้วก็ Swarm จะมีเอฟเฟกต์เสียงใหม่ แล้วก็จะมีอัปเดต อัปเดตเอฟเฟกต์เสียงของ America Chavez ก็คือชาเวสตอนนี้โดนปรับนะ จาก หก จี้เป็น สอง จี้พลัง สาม นะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องมีการปรับพวก วี เอฟ เอ็กซ์ ของชาเวสบ้างนิดหน่อย ให้มันต่างไปจากเดิมใช่ไหมเพราะว่าแบบเดิมมันคือจั่วมาจาก deck อ่าต่อไปคือภาพ art และเอฟเฟกภาพสวอมีเอฟเฟกภาพใหม่ เพิ่มเอฟเฟกขึ้นประมาณนั้น แล้วก็ปรับปรุงเร่งเอฟเฟกของโยเนียให้เร็วขึ้น ต่อไปนี้ไม่ต้องรอค้อนโยเนียใบเดียว trigger ทอหลายใบ แล้วก็อัปเดตเอฟเฟกภาพของ Chavez นะ ก็ให้มันสอดคล้องกับตอนนี้ที่เป็นการ์ดสองจี้ไปแล้วไปดูอัปเดตสมดุลเกม แล้วเราจะได้รู้กันว่าทำไม Chavez ถึงโดนปรับและโดนปรับเป็นอะไรใบแรก America Chavez ครับ จากเดิมหกจี้พลังเก้าจะอยู่ใบล่างสุดของ deck เสมอ แล้วก็จะจั่วได้ใน turn หก เสมอ เปลี่ยนเป็นสองจี้พลังสามนะครับ เปลี่ยนแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยสองจี้พลังสามที่มาพร้อมกับความสามารถเปิดตัว Chavez จะ buff พลังต่อสู้ให้กับการ์ดใบบนสุดของ deck เราสองหน่วย ก็ก็ใช้คำว่าตายไปได้เลยนะครับสำหรับ Chavez Chavez แบบเดิมที่มันเก่งแบบโคตรๆเก่งมากๆ อยู่ได้แทบจะทุก deck อยู่มาตลอดตั้งแต่เกมเปิดเนี่ยได้ได้ตายลงไปแล้วนะครับ ตายลงไปแล้วแบบแบบตายอ่ะตายแบบตะโกนนะครับ ถ้าจะให้พูดตรงๆก็คือมันเอาพูดพูดในระดับการเล่นแบบแบบ pool สูงๆเลยนะ ไม่ไม่นับ pool ต้นๆนะ ก็คือ Chavez น่าจะเป็นการ์ดที่เล่นไม่ได้แล้ว เพราะว่าไอ้ความสามารถ buff top deck บวกสองตรงนี้เนี่ยมันมันหวังพึ่งไม่ได้ใช่ไหมเราเอาไปจัดเป็น synergy เป็นนู่นเป็นนี่ไม่ได้ เพราะว่าเราไม่รู้ว่า top deck ของเราจะเป็นอะไรเว้ยถ้าเราอยากจะจัด Chavez ไปเล่นกับ Black Panther buff Black Panther ให้พลังสูง ตอนที่มัน double พลังจะได้เยอะๆอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้อีกว่า Black Panther มันจะอยู่บน top deck เราหรือเปล่า คือมันมันมี drop สองที่ดีกว่าพูดพูดง่ายๆนะ ใน pool การ์ดที่เราเล่นกันอยู่ในปัจจุบันเนี่ยมันมันมี drop สองที่ดีกว่า แล้วผมก็ไม่คิดว่า Chavez จะจะไปอยู่ใน deck ไหนปะแต่ว่าถ้านับ value มันจริงๆ มันก็คือสองจี้พลังห้าใช่ไหมโดยเลือกสองจี้ตอนนี้ Chavez ก็ถือเป็นใบที่พลังสูงอันดับต้นๆปะมีพลังตัวเองสามหน่วย buff คนอื่นสองหน่วยอาการ์ด season pass ใบใหม่ที่กำลังจะเข้าเซบาสเตียนชอก็ก็ได้ประโยชน์จากการที่ Chavez buff ใช่ไหมถ้าเซบาสเตียนชออยู่บน top deck Chavez buff ได้ชอก็บวกตัวเองเพิ่มอีกสองหน่วยแล้วตอนตอนแรกที่ผมพูดว่าไม่มีคนเล่นอาจอาจจะแรงเกินไป พอมาดูจริงๆ value มันก็ใช้ได้อยู่อ่ะไปต่อไป Alioth ครับ Alioth จากเดิมหกจี้พลังสามเปิดตัวทำลายการ์ดฝ่ายตรงข้ามทุกใบที่ลงใน turn นี้รวมถึงการ์ดที่ยังไม่เปิด เปลี่ยนใหม่กลายเป็นหกจี้พลังสองทำลายการ์ดฝ่ายตรงข้ามที่ยังไม่เปิดเผยทุกใบที่นี่ ว้าวอ่าอันนี้น่าจะเป็นการ nerf ที่หลาย ๆ คนอยากได้ใช่ไหมก็คือมันจะไม่ทำลายการ์ดที่คว่ำอยู่ครับไม่ทำลายการ์ดที่คว่ำอยู่ หมายความว่าถ้าเราทำให้ตัวเองเป็นฝั่งที่เปิดก่อนได้เนี่ย เราจะไม่โดน Alioth เป่าแล้ว แล้วแล้ว Alioth ก็โดนลด stat ลงสองอ่าลงหนึ่งหน่วยด้วยเหลือหกจี้พลังสองก็เพิ่มเงื่อนไขให้กับ deck ที่มันต้องการจะเล่น Alioth ใช่ไหมว่าถ้าคุณอยากใช้ Alioth ปิดเกมเนี่ย คุณต้องเปิดก่อนเท่านั้น ซึ่ง ซึ่งโดยปกติแล้ว deck Alioth หลายๆ deck มันมันก็ทำอย่างนั้นได้อยู่แล้วใช่ไหมแต่มันก็จะเพิ่มกรณีในหลายๆ กรณีขึ้น ก็คือเออถ้าคุณทำให้เกมนำได้ก่อน turn หกคุณก็จะไม่โดน Alioth ก็เพิ่มเพิ่ม interaction ในเกมอะให้มันได้สู้กันมากขึ้นใช่ไหมให้มันได้สู้กันมากขึ้น ให้มันได้มีการวางแผนกันมากขึ้น ถ้าคิดว่ากำลังจะเจอกับ deck ที่มี Alioth ปิดเกม เราก็ต้องพยายามเล่นให้เกมนำใน turn หก ประมาณนั้น ก็ก็คิดว่าอ่อนอ่อนลงเยอะแหละ อ่อนลงเยอะใช่ไหมต้องเปิดก่อนเท่านั้นกับเปิดก่อนเปิดหลังก็ได้เนี่ยมันมันต่างกันแบบโคตรๆเลยนะ บางที deck control Alioth เงี้ยเราทิ้งเลนไว้เกมเราตาม แล้ว turn สุดท้ายเราค่อยเอา Alioth ไปเป่าแก้อะไรอย่างงี้ ตอนนี้คือต้องเปิดก่อนเท่านั้น Invis ร้องไห้เออแต่แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ว่าตรงนี้มันมัน counter Invisible Woman แบบแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนี่หว่า เพราะว่าความสามารถใหม่ Alioth คือทำลายการ์ดฝ่ายตรงข้ามที่ยังไม่เปิดเผยทุกใบ แล้วมันไม่ได้เขียนกำกับว่าใน turn นี้นะครับ หมายความว่าถ้าคุณเจอกับ deck ที่เล่น Invisible Woman เนี่ยมันมันจะเป่าหายทั้งหมดเลย ไม่ว่าคุณจะลงการ์ดใบนั้นมาใน turn สอง turn สาม turn สี่ turn ห้าอะไรก็ตามแต่ มันเป่าหายหมดเลย ก็เหมือนเหมือนกับว่ามีหลาย ๆ deck เฮใช่ไหมหลาย ๆ deck เฮเอ้ย Alioth โดน nerf แต่มีหนึ่ง deck Hela Mordock กำลังนั่งเศร้าอยู่นะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิต เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเรา ก็ก็ต้องไปรอดูว่าจะมีผลมากขนาดไหนนะ แต่โดยโดยรวมแล้วมันก็ทำให้ deck อื่นๆนะสู้ได้ง่ายขึ้นแหละอ่าไปต่อไปครับ Luke Cage Luke Cage จากเดิมสองจี้พลังสองการ์ดทุกใบของคุณจะไม่ถูกลบพลังต่อสู้ กลายเป็นสองจี้พลังสามการ์ดทุกใบของคุณที่นี่ จะไม่ถูกลดพลังต่อสู้ โอ้ shit Luke Cage จากเดิมจากเดิมเป็นไม้กันหมาอยู่ได้ทุกเลนนะครับ ลงไว้เฉยๆ พลังเราไม่โดนลบแน่นอน ตอนนี้เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนให้เป็นเหมือน armor ครับ เจอกันเฉพาะเลนที่ Luke Cage อยู่ ไม่ให้โดนลบพลัง ถ้าการ์ดของคุณไปอยู่เลนอื่น โดน Hazmat โดน Shadow King ยังโดนลบพลังได้เหมือนเดิม ก็เพิ่มเงื่อนไขในการเล่นของ Luke Cage แบบแบบสุดๆเลยอะใช่ไหมต่อจากนี้ Luke Cage ต้องยืนคู่ win con เราเท่านั้น ถ้าอยู่ใน deck Shuri ก็ต้องยืนในเลน Shuri เท่านั้น ถ้าอยู่ deck อ่า Loki Collector ก็ต้องอยู่กับ Collector เท่านั้นโอ้ใช้ยากขึ้นเยอะนะสสรุปง่ายๆเลยก็คือ Luke Cage มัน value สูงกว่า กว่าค่าได้ที่มันควรจะเป็น เมื่อก่อนมันเป็นสองจี้ที่สามารถขัดให้ combo ของ deck deck หนึ่งเล่นไม่ได้ไปเลยใช่ไหมแบบถ้าเราเล่น deck Hazmat Toxic Miracle Sera อะไรก็ตามแต่เจอ Luke Cage ก็เป็นหมัน ถ้าเราเล่น deck ไฮโวล้วน ลบพลังฝั่งตรงข้าม ลด cost อโบอะไรเงี้ย เจอ Luke Cage ก็เป็นหมัน เขาก็คิดว่าไอ้ Impact ที่ Luke Cage มีต่อ meta game เนี่ย ที่สอง Energy เท่านั้นเนี่ย มันมันสูงจนเกินไป เขาก็เลย nerf มันซะเลยก็ก็ต้องรอดูก็ต้องรอดู ว่าโลกที่ Luke Cage โดน nerf ไปแล้วเนี่ยจะเป็นอย่างไร อ่ะ แล้วตามมาจากการโดน nerf ของ Luke Cage ครับ ก็คือ Shadow King Shadow King โดน nerf ไปด้วยนะ จากเดิม สอง จี้พลังสาม Shadow King จะกลายเป็น สอง จี้พลังสองครับ ก็ให้ให้มาสอดคล้องกับการ nerf Luke Cage ใช่ไหม Luke Cage เบาลงไปแล้ว โอกาสที่เราจะได้เห็น Luke Cage ก็น้อยลง ไอ้การ์ดที่ได้ประโยชน์จากการที่ Luke Cage หายไปอย่าง Shadow King เนี่ยก็ก็ควรจะถูก nerf ลงมานิดนึงด้วยอืมให้มันไม่ crazy จนเกินไป ก็เป็น สอง จี้พลังสองก็ยังยังเล่นได้อยู่แหละ ยังเล่นได้อยู่ก็ถือถือว่าน่าจะยังเป็น tech card ที่หลายๆ deck ใส่ เอาไป counter โลกิใช่ไหมลดพลัง Collector counter deck ทำลายลดพลัง Deadpool ใน patch ใหม่ก็สามารถ counter Sebastian Shaw ได้ด้วยสองจี้พลังสองก็สมเหตุสมผลแล้วนะอ่าใบถัดไปเอลซ่าบลัดสโตนครับเอลซ่าบลัดสโตนจากเดิมสองจี้พลังสอง หากคุณลงการ์ดใบอื่นที่เติมพื้นที่จนเต็มการ์ดใบนั้นจะบวกสองพลังต่อสู้ กลายเป็นสองจี้พลังสามหลังจากที่คุณลงการ์ดที่เติมเต็มพื้นที่นี้การ์ดนั้นจะบวกสองพลังต่อสู้โอเคเอลซ่าตายตายแล้วนะครับเอลซ่าตายแล้วคือคือตอนนี้เอลซ่าก็ตายอยู่แล้วนะเผื่อใครยังไม่รู้นะครับตอนตอนนี้เอลเอลซ่าก็คือนอนนอนลงอยู่แล้วนะครับแล้วหลังจากการปรับนี้เข้ามาก็คือคือเหมือนเหมือนขุดดินเพิ่มขึ้นให้ลึกลงอีกยี่สิบเมตรนะครับเอลซ่าจะไม่สามารถ buff การ์ดในเลนอื่นได้แล้วเอลซ่าจะ buff ได้แค่การ์ดที่เติมในพื้นที่ที่เอลซ่าอยู่ใบที่เติมพื้นที่ที่เอลซ่าอยู่จนเต็มเนี่ยจะได้บวกสองพลังต่อสู้ก็ก็กากอะ <laughs> ก็กากอะพูดง่ายๆอะนะคือแบบแบบเดิมเนี่ยตอนที่เอลซ่าเป็นสองจี้พลังสองแล้วบวกแค่สองเนี่ยคือคือตอนนั้นนะคนก็เล่นเอลซ่าน้อยลงเยอะแบบเยอะมากแล้วนะแล้วพอโดนปรับอย่างนี้ไปอีกก็คือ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 อ่อนเลยอะอ่ะไปถัดไปคิตตี้ไพรครับคิตตี้ไพรจากเดิมหนึ่งจี้พลังศูนย์ ได้ buff เป็นหนึ่งจี้พลังหนึ่งนะเพิ่ม stat ให้เอลซ่าหนึ่งหน่วยเพิ่ม stat ให้คิตตี้หนึ่งหน่วย เอ๊ะคิดคิดไปคิดมา มันมันก็อาจจะยังเล่นได้อยู่ป่าวะไอ้พวก deck แบบ deck คิตตี้เอลซ่าเมื่อก่อนอะ ตอนนี้ได้ stat คืนมาใบละสองหน่วยเอ้ยใบใบละหน่วย เล่น deck คิตตี้เอลซ่าก็ไปโฟกัสเลนเดียว ใช้เอลซ่า buff คิตตี้ยกขึ้นยกลง deck bounce อะไรเงี้ยก็อาจอาจจะต้องไปลองดูอะอาจจะต้องไปลองดู เบาอยู่ดี ถ้าถ้าเองเจล่าได้ buff มาด้วยอาจจะโอเคขึ้นใช่ไหมถ้าเองเจล่าได้ buff กลับมาเป็นเหมือนเมื่อก่อนอาจจะดีขึ้นแต่ตอนนี้อาจจะยังไม่พอสำหรับเอลซ่าบลัดสโตนและคิตตี้ อ่ะไปถัดไปครับ Ebony Blade ครับ Ebony Blade ของ Black Knight นะเป็น ได้ความสามารถเพิ่มจากเดิม สี่ จี้พลังศูนย์จะกลายเป็น สี่ จี้พลังศูนย์ที่มีความสามารถต่อเนื่องความสามารถต่อเนื่องคือไม่สามารถทำลายและลดพลังต่อสู้ของการ์ดใบนี้ได้ว้าว ว้าว โหอันนี้อันนี้เก่งเก่ง เก่งจัดเลย เก่งจัดเลยครับคือตอนนี้เนี่ย Ebony Blade ความสามารถต่อเนื่องอันนี้อันนี้ผมผมอ่านให้ใหม่ เผื่อใครฟังไม่ชัดนะครับ ตอนนี้ Ebony Blade คือ สี่ จี้พลังศูนย์ ความสามารถต่อเนื่องอมตะนะครับความสามารถต่อเนื่องคือคืออมตะนะครับ ก็คือคือการ์ดจะไม่ถูกทำลายอ่ะ คือการ์ดจะไม่ถูกทำลาย แปลว่าคุณสามารถเอา Ebony Blade ไปลงใน Death Domain ได้ ลงใน Sanc เอ้ยไม่ไม่ใช่ Sanctum ลงใน Death Domain ลงใน Altar of Death Ebony Blade จะไม่โดน Shadow King จะไม่โดนชางฉี Ebony Blade คือนิยามของคำว่าอมตะ <laughs> คือคืออมตะนะครับ ไอ deck ที่ใช้ประโยชน์จาก Black Knight ตอนนี้เนี่ยก็ก็จะเก่งแบบทวีคูณป่ะ deck ที่ผมเพิ่งลงคลิปไปอ่ะ Black Knight Zabu ตอนนี้ก็จะมี สี่ จี้พลัง ยี่สิบ ที่ไม่มีวันตายเอาไว้เล่นอ่ะ ใช่ไหมคือใน deck Black Knight Discard มันมันสามารถทิ้งตัวใหญ่ๆ แล้วก็ลง Ebony Blade ได้แบบง่ายๆ ตั้งแต่ turn สาม turn สี่อ่ะ คือคุณจะมี Ebony Blade พลัง ยี่สิบ ที่เป็นอมตะเอาไว้ contest lane หนึ่งเลนอ่ะ ถ้ามันไม่พลัง ยี่สิบ มันก็อาจจะพลังแบบ สิบสอง สิบสี่ อะไรเงี้ยในใน deck Discard อ่ะนะ โอ้คือคืออันนี้แม่งเก่งมากว่ะ เก่งแบบเก่งมากด้วย วิธีเดียวที่จะแก้ Ebony Blade ได้ก็คือต้องต้องใบ้มันใช่ไหมต้องใบ้มันก็คือคุณต้องใช้ Enchantress หรือไม่ก็ต้องใช้ Rogue ให้ความสามารถต่อเนื่องมันหายไป แต่ว่านอกเหนือนอกเหนือจากความสามารถต่อเนื่องที่หายไปแล้วเนี่ย คือคุณต้องตามแก้พลังต่อสู้ทีหลังอีกใช่ไหมเท่ากับว่าถ้าคุณจะแก้ Ebony Blade ได้เนี่ย คุณต้องใช้ทั้งการ์ดแก้ต่อเนื่อง แล้วคุณก็ต้องใช้การ์ดแก้พลังกับมันอีก โอ้โหก็ก็ลำบากอยู่ดีอะใช่ไหมต่อให้ฝั่งตรงข้ามทำได้ฝั่งตรงข้ามก็ต้องมาเสียการ์ดสองใบ เสีย turn สอง turn เพื่อมาแก้ Ebony Blade แค่ใบเดียวอะโอ้คือคือแม่งแม่งเก่งมากอะเก่งมาก ผมว่ามีโอกาสเป็น meta นะสำหรับ Ebony Blade เนี่ยอ่าไปถัดไปมณีจิตใจนะครับ Mind Stone ของ Thanos จากเดิมจะเป็น หนึ่ง จี้พลัง หนึ่ง เปิดตัวจั่วมณีสองใบ กลายเป็นเปิดตัวจั่วการ์ดสองใบที่ใช้ หนึ่ง Energy จาก deck ของคุณ ว้าว เหตุผลที่เขาบอกว่าเขาปรับ Stone เนี่ย เป็นเพราะว่าในอนาคต ในอนาคตเขาได้วางแผนไว้ว่าจะมีเอฟเฟกที่เกี่ยวข้องกับ Infinity Stone นอกเหนือจาก Thanos เข้ามาในเกมครับ เขาบอกว่าในอนาคตจะมีเอฟเฟกอะไรสักอย่างอะ่ะเออที่สามารถเสก stone ให้กับผู้เล่นได้ ที่ที่มันไม่เกี่ยวกับ Thanos นะ แล้วเขาบอกว่าถ้าไอตัว Mind Stone เนี่ย ความสามารถมันเป็นแบบเดิมอยู่ คือมันมันจะทำให้เอฟเฟกเหล่านั้นไม่สนุกใช่ไหมสมมุติคุณเล่น deck Darkhawk อ่ะ คุณเล่น deck Darkhawk แล้วคุณได้ความสามารถเนี้ยสุ่ม stone มาใบหนึ่งแล้วคุณสุ่มได้ Mind Stone จั่ว stone สองใบจาก deck เนี้ยแล้ว deck คุณแม่งไม่มี stone ได้ Mind Stone มาก็ไม่รู้ว่ามาทำอะไร มันก็อาจจะไม่สนุก เขาก็เลยเปลี่ยนความสามารถของ Mind Stone ให้มันไปจั่วการ์ดหนึ่ง Energy แทน เพื่อที่ว่าในอนาคตเวลาไอความสามารถใหม่นี่มันเข้ามาจริงๆเนี่ย คุณจะได้ใช้ประโยชน์จาก stone ทุกใบได้แบบจริงๆประมาณนั้นก็เป็นการปรับเพื่ออนาคต ส่วนในในแง่ของความเก่งใน deck Thanos ก็ส่วนส่วนตัวคิดว่าเก่งขึ้นนะ ส่วนตัวคิดว่าเก่งขึ้นนิดนึง ผมผมให้เก่งขึ้นมากกว่าอ่อนลงแล้วกัน เพราะว่าบางทีมันมันเกิดขึ้นบ่อยมากๆ เวลาเราเล่น deck Thanos แล้วเราจั่ว Mind Stone มาเป็นใบแบบใบสุดท้ายใบรองสุดท้ายอะไรเงี้ยแล้วมันไม่มีประโยชน์ใช่ไหมมันจั่วไม่ได้นะตอนนี้เวลาคุณจั่ว Mind Stone ขึ้นมาเป็นใบสุดท้ายเออคุณก็มีโอกาสจะไปดึงหนึ่งจี้ใบอื่นใน deck ขึ้นมาแทน ไปจั่วพี่เอ็มจั่วมาเธอร์ขึ้นมาแทนนะครับ ประมาณนั้นอ่า Ravonna Renslayer ครับจากเดิมสองจี้พลังหนึ่ง ต่อเนื่องการ์ดของคุณที่มีพลังต่อสู้ blah blah ความสามารถเหมือนเดิมนะราวาน่าได้ buff stat ครับจาก สอง จี้พลังหนึ่งเป็น สอง จี้พลังสาม เชื่อราวาน่าสองจี้พลังสามเลยเหรอเชื่อสอง สองจี้พลังสามถือว่าสูงมากเลยนะกับกับความสามารถแบบราวาน่าสองจี้พลังสามถือว่าสูงมากๆ ตอนนี้ราวาน่าอยู่ใน Cerebro สามได้ใช่ไหม อยู่ใน Cerebro สามได้ลด Energy Cerebro ลด Energy Mystique อยู่ใน Negative เหมือนเดิมก็ได้ เพียงแค่ว่าตอนนี้ราวาน่า stat ดิบก็จะเยอะขึ้น อยู่ใน Dark Hawk ก็ได้ใช่ไหม ตอนนี้ราวาน่าก็ stat ดีกว่าซาบูราวาน่า stat ดีกว่าซาบูก็อาจจะมี Dark Hawk บาง list ที่เออไม่เล่นซาบูมาเล่นราวาน่าแทน ก็ก็ถือถือว่าน่าเล่น ถือว่าน่าเล่นเยอะขึ้นมาก น่าเล่นเยอะขึ้นมาก คือ stat มันดีอะแล้วความสามารถมันดีด้วย คิดว่ายังไงก็น่าจะมี deck เล่นนะสำหรับราวาน่าใน meta ถัดไป ต่อไปคืออัปเดตเกี่ยวกับการ move ครับ สไปเดอร์แมนเปิดตัวย้ายไปพื้นที่อื่นและดึงการ์ดฝ่ายตรงข้ามหนึ่งใบไปจากพื้นที่นี้สเต็กกรอนย้ายการ์ดฝ่ายตรงข้ามหนึ่งใบจากพื้นที่นี้อ่ะก็ก็คือง่ายๆเลยการ์ดใบไหนที่สามารถ ส่งผลกับการ์ดที่คว่ำอยู่ได้เนี่ยจะมีวงเล็บเขียนไว้ครับ จะมีวงเล็บเขียนไว้ ส่วนการ์ดใบไหนที่ไม่มีวงเล็บเขียนไว้เนี่ย แปลว่าไม่สามารถส่งผลกับการ์ดที่คว่ำอยู่ได้แล้วเออสไปเดอร์แมนกับสเต็กกรอนนะสไปเดอร์แมนเนี่ยคือเมื่อก่อนคุณสามารถดึงการ์ดที่คว่ำอยู่ได้ใช่ไหมแต่ณตอนนี้คุณไม่สามารถทำได้แล้ว จะย้ายเฉพาะการ์ดที่ฝั่งตรงข้ามเปิดมาอ่าสเต็กกรอนก็เช่นกันสเต็กกรอนก็จะปัดแค่การ์ดที่ฝั่งตรงข้ามหงายแล้วเท่านั้น แล้วสเต็กกรอนได้ buff ด้วยจาก สี่ จี้ พลัง ห้า เป็น สี่ จี้ พลัง หก ง่ายๆก็คือมันอ่อนเกินอ่ะเขาก็เลย buff stat ให้หน่วยนึง แล้วรอดูว่ามันจะเก่งขึ้นไหม ต่อไปคือจักเกอร์นอตจักเกอร์นอต สาม จี้พลัง สาม ครับ ความสามารถเปิดตัวหากฝ่ายตรงข้ามลงการ์ดที่นี่ใน turn นี้สุ่มย้ายไปยังพื้นที่อื่น เปลี่ยนเป็นย้ายการ์ดฝ่ายตรงข้ามทุกใบที่ลงที่นี่ใน turn นี้ออกไป รวมถึงการ์ดที่ยังไม่เปิดเผยอ่ะจักเกอร์นอตจะยังเป็นหนึ่งในการ์ด buff ที่ส่งผลกับการ์ดที่คว่ำอยู่นะ ต่อไป Aero Aero ห้า จี้ พลัง แปด กลายเป็น ห้า จี้ พลัง เก้า ครับย้ายการ์ดฝ่ายตรงข้ามที่ลงบาบากลายเป็นย้ายการ์ดฝ่ายตรงข้ามใบล่าสุดที่ลงในพื้นที่ใดๆมายังพื้นที่นี้ อ๋อก็ก็คือถ้าเราเปิดก่อนน่ะ ถ้าเราเปิดก่อนมันก็จะไปดึงใบล่าสุดที่ฝั่งตรงข้ามเล่นใช่ไหมโอเค get get ละ get ละ get ละ ก็คือใบใบล่าสุดที่ฝั่งตรงข้ามเล่นอ่ะใบล่าสุดที่ฝั่งตรงข้ามเล่น ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็คือมันดึงการ์ดคว่ำได้ใช่ไหมแต่แบบใหม่ก็คือมันจะดึงการ์ดใบล่าสุดที่ฝั่งตรงข้ามเล่น ซึ่งก็จะไม่นับใบคว่ำมันก็จะไปนับใบล่าสุดที่ฝั่งตรงข้ามเล่นใน turn ที่แล้วแทน โอเค เข้าใจแล้ว ก็เขาบอกว่าไอการปรับอย่างเงี้ยมันเหมือนเป็นการ nerf เพราะว่าจริงๆ เราต้องการใช้ Aero ดึงการ์ดที่ฝั่งตรงเราต้องการจะใช้ Aero ดึงการ์ดที่ฝั่งตรงข้ามเล่นใน turn นี้ใช่ไหม turn ห้าเราอยากดึงให้นี่มาอยู่ตรงนี้ แต่ปัจจุบันเราทำไม่ได้แล้ว เราทำไม่ได้แล้วถ้าเราเปิดก่อน ซึ่งเขาเขาก็ถือว่านี่เป็นการ nerf เขาก็เลย buff stat ให้ Aero หนึ่งหน่วย จาก ห้า จี้ พลัง แปด เป็น ห้า จี้ พลัง เก้า ดึงมิสมาเวลดึงหว่องเออมันมันก็ยังดึงใบสำคัญสำคัญได้ใช่ไหมแต่วิธีใช้มันก็จะจะเปลี่ยนไป ก็คือถ้าคุณเปิดก่อน คุณก็จะดึงการ์ด turn ห้าไม่ได้ ดึง ห้า จี้ ที่เขาเล่นใน turn นี้ไม่ได้ แต่ถ้าคุณเปิดทีหลังคุณก็จะดึง ห้า จี้ ที่เขาเล่นใน turn เดียวกับ Aero ได้ เอ่อวิธีใช้มันก็เปลี่ยนไปเขาก็ให้ stat คืนมาหนึ่งหน่วยตรงนี้อืมเผื่อมันอ่อนเกิน อ่าแล้วก็ใบสุดท้ายครับใบสุดท้ายอันนี้ผมไปแอบเห็นมานิดนึงแล้วแต่บอกเลยว่าบอกเลยว่าค่อนข้างมี Impact กับตัว deck มันพอสมควรมันไม่ใช่การ buff ไม่ใช่การ nerf ด้วยมันเป็นการแก้ไข bug ครับก็คือณตอนนี้เนี่ย Phoenix Force ตัว Copy ของ Phoenix Force ที่ถูก Copy มาจากอะไรก็ตามแต่จะสามารถย้ายได้เหมือนกับร่างต้นแล้วถ้าใครเคยเล่น deck Phoenix Force เมื่อก่อนอ่ะไม่ไม่ใช่เมื่อก่อนนะ patch ก่อนหน้านี้ก็คือคุณจะรู้ว่าเวลาคุณ Copy Copy ไอ้ร่าง Phoenix Force ชุบขึ้นมาเนี่ย Phoenix Force ชุบ Multiple Man ขึ้นมาเนี่ย แล้วเวลาคุณ Copy มันได้ด้วย Cloning Vat ด้วย Sinister London หรือด้วยอะไรก็ตามแต่ ไอ้พวกร่าง Copy ที่เสกออกมามันจะย้ายไม่ได้เหมือนร่างต้น ซึ่งมันเป็น bug นะครับ มันเป็น bug ณตอนนี้ bug นั้นได้รับการแก้ไขเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็แปลว่าด้วยวิธีอะไรก็ตามแต่ ถ้าคุณสามารถ Copy Phoenix Force ได้ ก็คือไอ้ร่าง Copy นั้นจะย้ายได้ด้วย ร่าง Copy นั้นจะย้ายได้ด้วย เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บนะแป๊บนะ งั้นงั้นหมายความว่าเวลา Multiple Man ย้ายทีนึงอะแล้วมันเพิ่มตัวเองเป็นสอง Copy อ่ะ อันอันนี้ก็นับปะตัว Multiple Man มันก็คือการสร้าง Copy ของตัวเองปะ Multiple Man เพิ่ม Copy ของการ์ดใบนี้ใช่ คือคุณไม่ต้องหวังพึ่ง ไม่ต้องหวังพึ่งพื้นที่ไม่ต้องหวังพึ่งอะไรเลยเว้ย ขอแค่ combo Phoenix Force Multiple Man ติดอ่ะ คือคุณจะย้ายได้แบบเวอร์ๆเลยเว้ย คือเมื่อก่อนคุณย้ายได้แค่ทีละตัว คุณชุบ Phoenix Force ขึ้นมา คุณย้ายได้ได้ทีละ turn turn ละตัว turn ละตัวใช่ไหม turn สี่ชุบมา turn ห้าย้ายตัวหนึ่งเพิ่มเป็นสองตัว แต่ณตอนนี้ patch ใหม่เนี่ยแก้ bug แล้วไอตัว Copy ทั้งหมดที่สร้างขึ้นมาเนี่ยคุณย้ายได้หมดเลย ก็เท่ากับว่ามันมันจะยิ่งทวีคูณร่างแยกของ Multiple Man ใช่ไหมเท่าเท่ากับว่า play ปิดของ Phoenix Force เนี่ยแม่งโหดขึ้นเยอะนะเว้ยโหดขึ้นเยอะมาก พลังปิดเกมมันมันทวีคูณจริงๆอะอย่างที่บอก เพราะว่าจากเดิมย้ายได้ครั้งเดียวจะกลายเป็นย้ายได้สองครั้ง ถ้ามี turn เพิ่มอีกจากเดิมย้ายได้สองครั้งก็กลายเป็นสี่ครั้งอะไรเงี้ยโคตรตึงนะโคตรตึงนะ วิชาแยกร่างนารูโตะของแท้ก็ต้องรอดูว่ามันมันจะเก่งพอที่ทำให้ deck ขึ้นเป็น tier หนึ่งไหมแต่ว่าถ้าถ้า combo ติดเรื่องความแรงไม่ต้องพูดถึงเลยแม่งแม่งแรงมากอ่ะหมดยัง patch balance นะครับหมดเนาะ patch balance ก็โลโลกิไม่โดน nerf นะที่เราเห็นกันหลังจากอ่านมาครบก็คือการ์ดในแพ็กเกจโลกิไม่โดน nerf เลย ไม่โดน nerf เลยนะครับ สุภาบอกซึมไหมเห็นย้อนไปอ๋อบอกว่าซึมก็ดูทรงแล้วน่าจะ น่าจะไม่ใช่การ์ดเก่งหรอมั้งแต่ก็คงไม่มีใบไหนกากกว่ามาเธอร์แล้วล่ะนะไม่มีใบไหนกากกว่ามาเธอร์แล้วคืออ่านความสามารถ Havok แล้วเออมันมันยังมันยังดูมีประโยชน์ไงมันยังดูมีประโยชน์ก็อาจจะได้อยู่ Havok Viper เออ Havok Viper ดู make sense เว้ย Havok Viper ดูมีภาพถ้าเทียบกันกับ Havok Mother นะถ้าใช้ Viper ส่ง Havok ให้ฝั่งตรงข้ามได้ฝั่งตรงข้ามก็จะ Energy ไม่เพิ่มอีกเลยในทุกๆ turn ส่งได้ turn สี่ฝั่งตรงข้ามก็ยังมีสี่ Energy จนจบ turn แล้วเราก็ค่อยไปแก้ Havok ตอนจบเกมด้วย Shadow King อะไรเงี้ย